เลยครับ เรียงเลยครับเรียงเลยครับจะแถวมงกุฎก่อนครับขอมงกุฎก่อน มงขาวอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านหน้า ขาวอยู่ด้านล่างครับขาวด้านล่าง 5 รายชื่อครับทุกคน5 รายชื่อ 5 รายชื่อนะครับ
หมดไหมขึ้นหมดไหม
ใครรู้ว่าใส่หมวกขาว
มงกุฎขึ้นชั้นบนก่อน หมวกขาวอยู่
เพชรด้านล่างครับสองนะครับชายกับหญิงครับ ชายกับหญิง มาครับขึ้นมาเลยครับ ขาวออกข้างล่าง มงกุฎอ่ะมงกุฎขึ้นบน มงกุฎขึ้นบนครับ มงกุฎขึ้นบนครับมงกุฎขึ้นบน ขึ้นบนครับ
เอารองเท้าให้ก็ได้ อันนี้จอดไว้นี่เลย
แถวหน้าจะต้องย่อเนาะ สายอยู่ด้านหน้าเนาะ นั่งย่อครับเพราะว่ามองไม่เห็น
ครับ
นั่งแบบนี้ได้ครับ นั่งแบบนี้ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นจะสับหว่าง
สับวางก็ได้ให้มันเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อยู่นี่ อันนี้สับหว่างสับหว่าง พยายามให้อยู่ข้างหน้า พยายามสับหว่างตรงนี้ครับ
เอาหน้าโผล่ก็ได้
หน้าโผล่สับหว่างนะครับดูสับหว่างนะครับ
หน้าโผล่อยู่ในช่อง
ให้ท่านเห็นหน้านะครับ สับหว่างนะครับสับหว่าง ครับ
เยอะนับไม่ไหว <laughs> นี่คือการมาสรุปเนื้องาน ประคำ108มีอยู่ที่3ประตู คือประตูองค์ธรรม องค์ประกอบต่างๆ เรียกว่าทวาร ลองเรียกศรีวิไล ศรีวิไล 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 มีทั้งชัยมีทั้งโย <laughs> อันนี้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกถึง209ประเทศ คือผู้บริหารครัวไทยสู่ครัวโลก เคยเห็นไหม เพราะเป็นชุดแรกของโลก จะเป็นผู้ประกาศ ยุคศรีวิไล วันนี้เรามีพระศรีอาริยะ ทั้งหมด ถึง108คน มีผู้นำทั้งหมด จังหวัดละ1คน คือเป็นตัวแทนเจ้าเมืองต่างๆถึง77เมือง แล้วเมืองต่างๆ77เมืองนี้ จะต้องไปรับเอา ปัจจัยสี่ เพื่อที่จะมา แจกจ่าย เป็น ทุนให้กับลูกหลานเราสร้าง ยุคศรีวิไล เอาไหม <laughs> ศรีวิไล ศรีวิไล ชาวโลกจะได้รู้ว่าผู้บริหารโลกจริงๆคือพวกเรา การ reset โลก หรือว่าการกอบกู้โลก เราให้ทหารแสงเป็นผู้ควบคุม การ reset โลกเพื่อที่จะให้มนุษย์ มีความเท่าเทียมกันทั่วโลก สร้างกฎหมายขึ้นมาใหม่ คือกฎหมายที่เท่าเทียมกัน ทั่วโลก มีข้าว แบ่งกันกินทั่วทุกหมู่เหล่า มีเงินแบ่งกันใช้ทั่วทุกครัวเรือน มีทอง เอามาทำเป็น ถนนให้พวกเราเดิน ดีไหม เพราะทองมันหายาก ก็เลยต้องเอามาปู เป็นพื้นปราสาทหรือว่า ราชวังที่เราจะสร้างใหม่ ปูด้วยทองคำที่เราขนมารวมไว้ถึง 6,000 ล้านตัน ถ้าเราสร้างปราสาททอง ขึ้นมาแล้ว อยู่ที่วัดท่าซุง ให้เห็นว่ามันมีจริงสร้างได้จริง ปราสาทแก้วเราก็สร้างขึ้นมาแล้วอยู่ที่วัดท่าซุง ใครเคยเห็นบ้าง เราก็มีใครเป็นผู้ดูแล คือ มี ปางพระนิพพาน คือองค์ปฐมนั่นเองเป็นผู้ดูแลอยู่ แต่ต่อไปนี้เราจะไม่ให้องค์ปฐมดูแลเราจะเป็นผู้ดูแลก็คือเป็นผู้ดูแลเป็นผู้สร้างผู้ทำลายแต่ต่อไปนี้ปราสาทต่างๆยุคศรีวิไลนี้ต้องมีอายุถึง 84,000 ปี จะไม่มีอายุแค่ 1,300 ปีแล้วก็พัง 1,300 ปีแล้วก็พัง อย่างที่เรายืนอยู่ที่นี่มี3ประตูก็คือ 1,300 ปีเท่านั้นเอง หลวงปู่ศิลาเป็นผู้ดูแลเอาไว้ เพื่อที่จะ รอการกลับมาของพวกเรา มาสร้างปราสาทใหม่ ก็คือปราสาทแก้ว หรือเมืองเกตแก้วเกตเกษาจุฬามณี เห็นดวงแก้วหรือยัง ได้ของหรือยัง ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ทันหรือยัง ใครคือพระศรีอาน เราทุกคนคือพระศรีอาน คือพระศรีอาริยะ ประคำ108เรา เอามาคนละเม็ดพอ เอามาร้อยให้ครบ108 องค์หรือ108 อย่าง ไม่เอาคนเดียว100 อย่าง เพราะมันเหนื่อย เขาจึงสร้างกุศโลบายขึ้นมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนใหม่ ให้คนละ งานเดียวคือรับผิดชอบอย่างเดียวคือตัวเราเอง เราก็สร้างขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเราสร้างให้พวกเราได้เดินทางลัด เดินไปไหนทางลัด เดินไปวัด <laughs> ใครจะไปเขาพระสุเมรุไม่ต้องให้ เทพพนมมารับใช่ไหม เพราะเราคือเทพพนม <laughs> เรามาเองก็ได้ไม่ต้องมารับเราใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดบนพื้นฐานธรณีนี้ ล้วนแล้วแต่เกิดจาก มนุษย์เป็นผู้สร้างทั้งหมด สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ รอคิวโฟน ก็คือ เพื่อที่จะมาเปิดเป็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือใหม่ ก็คือเป็น สตาร์ลิงก์ ใช้ มนุษย์ทั้ง108องค์นี่แหละเป็นผู้ถือก่อนใครเพื่อน ธงเราก็มีแล้ว มีธงไว้ในใจ มีพระถึง10พระองค์อยู่ในธงนี้ อยู่เหนือโลก คือผู้รู้ รู้ว่าสังขารมนุษย์ประกอบด้วย32อย่าง เราต้องเอาสังขารเรา ให้เป็นแอตมาหรือเป็นอมตะนิรันดร์ให้ได้ เราก็เลยสร้างเตียงวิเศษขึ้นมา3รุ่น รุ่นที่1คือรักษาทุกโรค ใครเป็นอะไรก็ช่างรักษาให้หมดยกเว้นอีโก้ รุ่นที่2คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ใครขาขาด หูหนวกตาบอดเมื่อเข้าเตียงแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม เป็นคนครบอาการ32แล้วเตียงนั้นเราเตรียมแล้ว แต่เรายังไม่มีผู้ที่จะต้องไปเบิก วันนี้เขาถ่ายทอดสดเราทั่วโลกเพื่อที่เราจะไปเบิกเอาเตียงเบดหรือว่าเตียงวิเศษ เอามาให้พวกเราได้เข้าก่อนเพื่อน เตียงที่3คือยั้งสังขารเราไปจนถึง 1,800 ปีคือเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าใครอยากขาวๆอ้อๆ ก็ให้ยกระดับจิตขึ้นมาสูงๆเรายิ่งว่างเท่าไหร่ร่างกายเรายิ่งจะใสสะอาดแล้วก็สวยกว่านางฟ้า เพราะเขาจะคืน DNA ทุกอย่างให้ใสสะอาดเหมือนแก้ว เราถึงต้องเอาองค์แก้ว3ประการนี้เขาเรียกว่าแก้วรัตนไตร หรือแก้วที่เราขี่มาจากเมืองแก้วพระนิพพานนั่นเอง เอามาคืนให้กับพวกเราทุกคนทั้ง108คน ถ้าไม่ครบองค์ประกอบประคำ108หรือว่า ตัดต่อให้มันครบ100เรื่อง เคยได้ยินไหมคาถา108พวกเรานี่แหละคือคาถาที่เต็มตัวเลย แต่หน้าที่ใครหน้าที่มัน ไอ้หน้าที่ขามันก็มีหน้าที่เดิน มีหน้าที่กินได้ไหมขา ไอ้หน้าที่ปากมีหลายอย่างนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้แหละเพราะมันเป็น ปากทางเข้าออกของมนุษย์โลกทั้งหมด การพูดจาคือการสร้างบารมี บารมีเราจะเกิดได้